เราจะได้สัมภาษณ์ในไลฟ์กับบิวกิ้นด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเขาอยู่กับเราแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะบิวกิ้น
พี่เปิ้ลหน่อยสวัสดีครับ
เย้ เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยอ่อนดูเหนื่อยอ่อนนิดหน่อยนะคะ
ดี ก็นิดนิดหน่อยครับตามตามเวลาตื่นนอนครับแต่ว่าก็ยังยังได้อยู่ครับ
คุณเพลงคุณทำไมสดใสขนาดเนี้ย
ก็ <laughs> จริงๆมันเหมือนเป็นโจทย์ใหม่มั้งครับจริงๆเมื่อก่อนเราก็จะทำแต่เพลงช้าอะไรเงี้ยพอ พอเหมือนวันนี้เรา จบช่วงของเพลงประกอบซีรีส์แล้ววันนี้เราต้องเริ่มทำเพลงที่เป็นเพลงศิลปินจริงๆอย่างเงี้ยทางพี่ๆ Executive อะไรเงี้ยพี่ยงพี่โปหรือแม้กระทั่งโปรดิวเซอร์ที่เบลแล้วเขาเขาก็เห็นว่าจริงๆเราควรจะเหมือนกับว่าออกจาก comfort zone เราไปทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนได้มาเป็นเพลงเพลงที่มีมีความเร็วประมาณนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม เมื่อกี้เราก็ได้ฟังกันไปเต็มเพลงแล้วนะคะ เพลงล่าสุดที่ชื่อว่าไม่โอของบิวกิ้น ก็ ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เดินสายโปรโมทเพลงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับหลายที่เลยครับ
ใช่ อ่า แต่บิวกิ้นจะอยู่กับ Cat Radio เราสามชั่วโมงเต็มนะคะ พี่พี่บีได้บอกไว้ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะหลับหลับโชว์หลับโชว์ในนี้เลยครับ
เออ ก็อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องเพลงกันสักหน่อยดีกว่าเนาะบิวกิ้นเนาะ อ่าเพลงนี้มันมันคือการรวมตัวของ
ได้เลยครับ
Avenger ประมาณนึงเลยเหมือนกันนะ ใช่ไหม
ใช่ครับก็มีไอรอนแมนครับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ใครเป็นใครก่อน ใครเป็นใคร ต้อง
อ๋อ
ต้องแบบชี้ด้วยว่า Iron Man คือใคร
ยากเลยยากกว่าเดิมอีกครับ
<laughs> มีใครเข้ามาช่วยบ้างคะสำหรับแบบเพลงล่าสุดของบิวกิ้น
ครับก็จริงๆเพลงนี้ได้พี่เบลสุพลมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้นะครับผม
อืม
ก็ หลังจากที่เหมือนเมื่อก่อนนี้ก็จะเคยทำงานกับพี่เบลมาตลอดอะไรเงี้ยครับในฐานะของ Executive Producer แต่เพลงนี้เหมือนว่าผมก็เหมือนไปชวนพี่เบลให้ให้เขามาเป็นโปรดิวเซอร์ให้เต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมนี่
แล้วก็ สำหรับคนเขียนเนื้อร้องก็จะเป็นพี่ปิงครับพี่ปิงพี่ปิงพี่ปิง ที บี ดี ซี ครับแล้วก็
ค่ะ
ทำนองก็จะเป็นพี่บี อี ดี ซี ครับแล้วก็ส่วน Arranger ก็จะเป็นพี่บี อี ดี ซี กับพี่เมฆมาคิน่า
อืม
แล้วก็ได้พี่หนึ่ง อี ดี ซี มาช่วยร้องคอรัสให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีม Avenger จริงๆเหอะ เป็นการรวมตัวกัน
ใช่ไหมจอง
โอ
จอ้งทอแล้วกัน
ใครจะเป็นทอเหรอ
ผมจองเป็นทอ
ทอตอนหมดสภาพหรือเปล่า ตอนแบบว่า
ใช่พอตอนอุ้มตอนนั้นนะ
<laughs> ตอนอ้วน เพลงที่ทำมาใช้เวลารวมตัวกันใช้เวลาทำงานนานแค่ไหนคะกว่าจะมาให้เราได้ฟังกันในวันนี้
ก็จริงๆถ้าเริ่มจริงๆก็จะประมาณมิถุนากรกฎาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนอันนั้นคือเริ่มเริ่มที่ที่เหมือนกับว่าเข้ามาคุยกับทาง
อืม
Executive Producer ก็คือพี่ยงกับพี่โปอะไรเงี้ยคุย brief โจทย์แล้วก็จริงๆเป็นผมคุยก่อนแล้วก็คุยว่าจะชวนพี่เบลมาแล้วเสร็จปุ๊บโปรเจกต์ต่อไปก็คือพี่เบลมาแล้วผมก็ work กับพี่เบลช่วงประมาณเดือนกรกฎาอะไรอย่างเงี้ยครับกรกฎา
อืม
เสร็จปุ๊บก็คุยไปคุยมา brief โจทย์หา ref ทำนั่นทำนี่ดูดูเรื่องของสไตล์เพลงชองเพลงเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยไปหาทีมเนื้อร้องทำนองแล้วก็ arranger ไล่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 มาเนี่ยก็จริงๆไล่ไล่มาตั้งแต่ประมาณปลายมิถุนาต้นกรกฎาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมทำไมถึงมาลงตัวที่ความเป็นเพลงแบบมันมีความแบบ city pop ความแบบสดใสอะไรแบบนี้อันนี้คือบิวกิ้นชอบเองไหมหรือว่าตั้งใจจะให้มันแบบมี
ก็
soul เข้ามาหน่อย
จริงๆจริงๆอ่ะเราเป็นคนชอบร้องเพลงช้าแรกเริ่มแรกโดยปกติแล้วอะไรเงี้ยแต่พอวันนี้ที่เราได้รับโจทย์ว่าเราจะต้องเหมือนทำเพลงเร็วที่เป็นอีกมุมหนึ่งที่เขาเขียนว่าเราทำได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะทำเพลงเร็วอ่ะมันต้องเป็นเพลงเร็วที่เราอินแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบจริงๆอ่ะชอบฟัง
ๆอืมอืม อืม
soul ครับชอบฟัง soul
อืมแล้วเนื้อ
อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่า
ค่ะ
เพลงเพลงนี้จริงๆเนี่ยชอบชอบชอบทรงเนี้ยมันก็จะใกล้ๆแบบแบบไมเคิลแจ็คสันอะไรอย่างอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็จะมีทรงเปลี่ยนเปลี่ยนบวกกับความเป็นเป็น soul ของของของมีความแบบดึงแต่ละ element มีของ Earth Wind อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีจริงๆมันมันไม่ได้มี ref ใด ref หนึ่งแต่ว่าเราถูก inspire มาจากหลายๆอย่างรวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนี่คือรุ่นไหนเนี่ยเออ Earth Wind and Fire อะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอฟังด้วยเหรอคะ
ใช่ จริงๆมันมันมันเหมือนมันมันอ๋อถ้าอ๋อถ้าฟังฟังนะชอบชอบชอบ
อืม
Earth Wind มากแต่หมายถึงถ้าถามว่าจับ element ไหนมารวมกันมันเหมือนเราเรา มันก็ไม่ได้ไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะมันเหมือนเราฟังรวมๆแล้วเราถูก inspire มาแล้วเราเราเรามาทำสิ่งนี้มากกว่า
อืมอืมมี <laughs> ใครอะใครอะ
มีมีแขกรับเชิญด้วยนะครับ
ใครอะ
วันนี้เร็ว
นี่เหมือนโดนบังคับมานิดนึงนะ
นี่เร็ว มานี่เร็ว
เกี่ยวอะไรกับฉัน
มาเร็วมาเร็ว
ใครก่อนใครก่อนบายก่อน
มาคุยกับแคทหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอ้าว
หญิงเอง
สวัสดีอิง
สวัสดีค่ะ
พี่อิงพาสันสวัสดีครับ
พี่อิงยังคบยังคบกับบิลกินอยู่เหรอคะยังแบบ
น่าจะเลิกของวันเนี้ย
ใช่ครับไม่เหลือใครแล้วครับผมไม่เหลือใครแล้วครับ
โอ้ยคิดถึงน้องอิงด้วยน่ะ
คิดถึงน้องอิงน้องอิงตอบหน่อยเลยพี่อิง
อืม ใช
พี่อิงไม่ได้ไป่แคทเลย
ใช่ ส่งบิวกิ้นมาแทน <laughs> นี่มีโปรเจกต์อะไรกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
แหม <laughs> ก็
เฮ้ย
อยู่ดีๆอิงจะไปโผล่แถวนั้นเหรอเงี้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าว่าผมผมจะมีโปรเจกต์กับพี่อิงอ่ะ
ก็เห็นอยู่ด้วยกันเฉยๆถามขึ้นมาลอย
อ๋อ เฮ้ยอย่าไปบอกใครนะเดี๋ยวเขาก็รู้หมดหรอกว่าจะมีโปรเจกต์
ๆ <laughs> ก็ก็ย้ำเข้ามาอีก <laughs> อ้าวมาถึงเรื่องเพลงต่อแล้วเรื่องเพลงกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราโปรโมทเพลงของของบิวกิ้น เนื้อเพลงอ่ะบิวกิ้น มีส่วนร่วมในการแบบคิดคอนเซปต์คิดอะไรกับเนื้อเพลงด้วยปะ
ก็จริงๆอ่าต้องเล่าว่าจริงๆผมอ่ะก็ค่อนข้างใหม่มากในเรื่องของการทำเพลงอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเรื่องของการหยิบประเด็นมาเล่าอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้คมมากจริงๆมันเหมือนกับการที่
อืม
เราไปเล่าเรื่องเราไปลองลองไปเล่าเรื่องกว้างๆลองไปหา เรื่องราวที่อยากจะเล่าอะไรเงี้ยกว้างๆนั่นหมายความว่าสุดท้ายเหมือนเพลงอะครับมันจะต้องมี execute ของมันอะ
อืมอืม
ไอตัว execute อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเหมือนเราไปเล่าเล่าให้ฟังแล้วเหมือนว่าทั้งพี่ปิงกับพี่เบลอะไรเงี้ยเขาก็จะหยิบ element ของเรื่องราวเนี้ยมุมมุมนั้นอะมามาเล่าเป็นเพลงมากกว่าแต่หมายถึงว่าสารตั้งต้นมันก็มาจากผมแหละแต่หมายถึงว่าคนที่หยิบเลือกมุมคนที่เขาเหมือน
อืม
คมในเรื่องของหยิบประเด็นมากันนะ หยิบประเด็นมามาเล่าเป็นเพลงอะไรเงี้ยก็จะมีแบบพี่ปิงกับพี่เบลมาช่วยด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอย่างนี้แสดงว่ามีมุมแอบชอบเขาเหมือนกันเหรอคุณ
โอ้ยผมว่าทุกคนแหละอืมมันก็ต้องทุกคนก็ต้องมีมุมแบบแอบชอบคนอื่นเป็นแบบเป็นประสบการณ์ชีวิตอยู่แล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอ่อบิวกิ้นเป็นแก๊งนักเรียนชายล้วนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วแบบนะ
แต่ไม่ได้ชอบชายล้วนด้วยกันนะอย่าเข้าใจผิด
แล้ว <laughs> ก็เราจะถามว่าเป็นประสบการณ์ตอนเรียนชายล้วนหรือเปล่า ไม่ใช่ เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เพลงน่ารักมากเลยค่ะดูแล้วแบบพร้อมจะแบบเต้นตามได้
ผมก็น่ารักหมด
อืมได้แอบดู music วิดีโอมีไปแบบ
โอ้
แคมปิ้งแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นสายแคมปิ้งเองด้วยปะแบบชอบ
ไม่ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับเป็นสายรักสบายครับ
เดินทาง
<laughs> คือ
บอกคุณผู้ฟังว่า
คือ
ค่ะ
เป็นสายรักสบายคือคือจริงๆอ่ะ เอ็ม วี มันจะเล่า เล่าผ่านมุมมองของหนังแต่ละเรื่องอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าอย่างที่บอกคือคอนเซ็ปต์มันคือเราไม่ชอบการที่เหมือนคนที่เราชอบไปยุ่งกับคนอื่นหรือมีใครมายุ่งกับเขาใช่ไหมคือ เอ็มวีนี่มันก็จะเล่าถึงการที่เราตามหาคนที่เราชอบอะไรเงี้ยซึ่งเหมือน
อืม อืมอืม
execute มันก็จะเล่าผ่าน ช่องของหนังแต่ละเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะมี
อ่า
อย่างอันนี้เป็นแคมปิ้งอ่ะมันคือ เรฟมันคือเวส แอนเดอร์สันครับ
อืมอืม
เวส แอนเดอร์สันแล้วมันก็จะมีวองกาไว
Moonlight Kingdom อืมอืม
ใช่อะไรไปผมก็ไม่รู้เรื่องไหนเหมือนกัน
อืมอืมอืม
แล้วก็แล้วก็จะมีเป็นหนังคาวบอยมีอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันก็จะแบบ
เอมียิงปืนอืม
มันก็จะมี ref ของมันอยู่ในนั้นก็ ก็น่ารักดีครับน่ารักดี
อืม มีท่าเต้นด้วย
ใช่
อ่า สอนสักหนึ่งหนึ่ง step
ได้ให้สอนใช่ไหม
ใช่
โอเค อย่างนี้ครับมันเริ่มอย่างนี้ครับ มันจะ ชาดา ชาดีดาฮึบ
ฮึบด้วยเออ
ไป แล้วก็ดีดล่างชาดาชาดีดา อ่ะ แล้วก็จะเก็บมือ
ไม่ฮึบแล้ว
ชาดาชาดีดา
อือหือ
ฮึบ
อืม
ชาดาชาดีดาปั้ง
อืม
แล้วก็ชาดาชาดีดา
มันมีความยากเหมือนกันนะ
ชาดา ดีดา ชาดิชา ดิชา ดิดา กลัวใครทำเธอหวั่นไหว จะจูงมือเธอจะไป แค่อยากเก็บเธอเอาไว้ให้มัน นานๆฟิลให้เธอเป็นของฉันคนเดียวได้ไหม
โอ้ยรัก
ตึงตึงหมุนตัวทีตึงตึงตึงอ่ะ
ตั้งใจสอนมากเลยค่ะ
นะครับ
ไปดู music วิดีโอได้แล้วตอนนี้ก็ launch แล้วใน
ใช่ครับ
YouTube นะคะ ของบิวกิน
ใช่ครับ
อยากจะให้อยู่สัมภาษณ์กับเราจนถึงห้าโมงเย็นเหลือเกินค่ะแต่บิวกินน่าจะมี คิวค่อนข้างเต็มวันนี้
ต้องเรียกพี่อิงมาช่วยตอบแล้วครับ
นะเรียกพี่อิงมาต่อ
ใช่ ให้พี่อิงช่วยตอบ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะบิวกิน
ครับผมก็ฝากถึงแฟนๆชาว Cat Radio ทุกคนนะครับผมจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมลงมามี involvement แล้วก็เอาความเป็นตัวเองเอารสนิยมตัวเองเอาความชอบตัวเอง ลงมาใส่ แล้วก็มี การร่วม work กับพี่ๆเขาเรียกว่าอย่างที่พี่เปิ้ลหน่อยบอกคือเป็นเหมือนทีม อเวนเจอร์ มากมายนะครับที่จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กเราก็ฟังเพลงเขามาแล้วเพลงเขาก็เป็นเพลงที่ เราชื่นชอบอยู่แล้วแล้ววันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมงานกับเขาผมดีใจมากๆเลยแล้วก็ยังดีใจที่ยังได้พี่เบลเป็นโปรดิวเซอร์ให้ผมอยู่แล้วก็ ดีใจมากที่วันนี้เราได้ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมยังไงฝากเพลง I ไม่ O ด้วยนะครับตอนนี้ฟัง เอ็ม วี ได้ดู เอ็ม วี ได้แล้วทาง YouTube Channel เรา Music แล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้วก็ฟังได้ทาง Cat Radio ด้วยครับ
เย้ เราก็ดีใจมากค่ะที่ได้คุยกับบิวกิ้นในวันนี้ด้วยนะคะ อ่ะ
ครับผม
ปล่อยบิวกิ้นแล้วค่ะไว้เราเจอกันอีกที
โหจริงหมอนี่เตรียมใจมาคุยถึงห้าโมง
<laughs> พูดไป อ่ะ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ไลฟ์คัทต่อแล้วกัน
ได้เล่นสเก็ตด้วยนะ
ไม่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 
โอ้บอกบอกแฟนคลับบิวกิ้นที่แบบพยายามชวนบิวกิ้นเล่นสเก็ตมากเว้ยบิวกิ้นบอกไม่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 ผมผมไม่ใช่สายแบบ
ไม่ผมผม ผมบอกแล้วผมเป็นสายรักสบายคืออะไรที่มันดูแล้วจะ สุ่มเสี่ยงหรือ extreme อย่างนี้มันมันไม่ผมอาจจะไม่ถนัดไม่ถนัด
มานั่งเชียร์แล้วกันถ้างั้น
ถ้าชวนกินหมูกระทะอะไรเงี้ยครับได้ได้ครับชวนชวนได้ครับ
เออเรื่องหมูกระทะ ข้างลานสเก็ตได้
ใช่ กินบุฟเฟ่อะไรเงี้ยได้ครับเรียกได้เลยครับ
ถนัดใช่ไหมคะ
ใช่โหของชอบเลยครับ
โอเคเนี่ยเดี๋ยวหมดฝนปุ๊บนะเราหมูกระทะกันได้เลยบิวกิ้น
หมูกระทะเลยครับรับรับครับหมูกระทะ
อืม วันนี้ขอบคุณบิวกิ้นมากนะคะ ก็
พี่ต้นหน่อยครับไว้เจอกันครับพี่ต้นหน่อย
ฝากเพลงด้วย ได้เลยค่ะสวัสดีเดี๋ยวก็ฝากเพลงกับคุณผู้ฟังด้วยเพลงไม่โอของบิวกิ้นนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบิวกิ้น
อะไรนะ ได้ครับ สวัสดีคร
บายบายขอบคุณมากเลย
ับ